ตอนที่ 14 ความบริสุทธิ์ของจิตเป็นมาตรฐานการวัดระดับความดีในโลกทิพย์ หลังจากที่ข้าพเจ้าได้ผ่านเข้ามาสู่โลกทิพย์นี้แล้ว ความรู้สึกประการแรกที่ได้รับก็คือ ความรู้สึกเป็นสุขอย่างเหลือล้นที่ได้พรากจากกายเนื้ออันประกอบด้วยทุกขเวทนามาเสียได้ แต่ในขณะเดียวกันข้าพเจ้าก็รู้สึกถึงความเศร้าสลด ของบรรดาผู้ที่รักษาพยาบาลข้าพเจ้าอยู่ในห้องนั้น ตลอดจนถึงผู้ที่ได้ทราบข่าวว่า ข้าพเจ้าได้จากพวกเขาไปแล้ว ซึ่งเขาได้สมมติว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ตายจากเขาไปแล้ว ความรู้สึกของผู้อื่นที่มีต่อข้าพเจ้าเช่นนี้ ได้ทำให้ข้าพเจ้าประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ว่าทำไมเขาเหล่านั้นจึงต้องมาเศร้าโศกแทนข้าพเจ้า ในเมื่อในขณะนี้ขณะที่กล่าวนั้นข้าพเจ้ามีความสุขอย่างเหลือล้นอย่างไม่เคยมีมาแต่ก่อนเลย แม้เอ็ดวินก็ได้บอกกับข้าพเจ้าว่า ในไม่ช้าความรู้สึกของชาวโลกมนุษย์เช่นนี้จะค่อยๆหายไปเอง และในที่สุดเขาก็จะลืมข้าพเจ้าเสียสนิท เช่นเดียวกันกับที่เขาได้ลืมใครๆมาแล้วมากต่อมาก ไม่ว่าผู้ที่จากไปนั้นจะเป็นผู้มีเกียรติยศชื่อเสียงมีความสำคัญหรือมีความกว้างขวางเป็นที่รักชอบพอเพียงใดก็ตาม ข้าพเจ้าเองไม่ได้เคยเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างมากมายนัก แต่ก็ได้พยายามทำความดีไว้ในระหว่างที่มีชีวิตอยู่เท่าที่พอจะทำได้ การที่กายทิพย์ของข้าพเจ้าพรากจากกายเนื้อมาได้ก็เป็นไปอย่างสงบไม่ทุรนทุรายอย่างใด การที่ข้าพเจ้าจากโลกมาก็ไม่ทำให้ตนเองเกิดความอาลัยหรือเสียดายเท่าใดนัก ข้าพเจ้าไม่มีสิ่งผูกพันอย่างอื่นนอกจากการงานเท่านั้น เรื่องนี้เอ็ดวินได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นคนมีบุญมาก เขาได้เล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า มีบุคคลเป็นจำนวนมากที่กว่ากายทิพย์จะพรากจากกายเนื้อออกมาได้ ก็ต้องได้รับความทุกข์ทรมานมากมายเหลือแสน และยิ่งกว่านั้น เมื่อเข้ามาสู่โลกทิพย์นี้แล้วก็ยังมีความทุกข์ร้อนมากขึ้นไปอีก มีหลายต่อหลายรายเหลือเกินที่เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ได้เคยเป็นคนใหญ่คนโตมีผู้คนยกย่องนับถืออย่างมากมาย แต่เมื่อมาสู่ที่นี้แล้วกลับรู้สึกว่า ตนเองด้อยและหมดค่าลงไปแทบไม่มีอะไรเหลือเลย ในทำนองเดียวกัน ก็มีหลายต่อหลายราย ที่เมื่อครั้งยังอยู่ในโลกมนุษย์ เป็นผู้ต่ำต้อยและอาภัพเสียเหลือประมาณ แต่เมื่อมาสู่สถานที่นี้แล้ว กลับรู้สึกว่า มีผู้นิยมนับถือยกย่องเป็นอย่างสูง จนกระทั่งตนเองก็เกือบจะไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ถึงเพียงนั้น ณที่นี้เราวัดความสูงต่ำของบุคคลกันด้วยความบริสุทธิ์แห่งจิตของผู้นั้นๆอย่างเดียว ในโลกมนุษย์ มีผู้พยายามไขปัญหาความลี้ลับของชีวิตอยู่มากมายด้วยกัน เขาเหล่านั้นพยายามตั้งสมมติฐานและสร้างทฤษฎีแปลกๆต่างๆกัน ซึ่งบางคราวก็ได้รับความนิยมนับถือเป็นอย่างมาก แต่ความจริงแล้วไม่มีสาระอย่างใดเลย และไกลต่อสภาพความเป็นจริงอย่างที่สุด ส่วนบุคคลบางจำพวกก็ถือเสียว่าการคิดในเรื่องเช่นนี้เป็นของไร้ประโยชน์ เพราะถือเสียว่า พระผู้เป็นเจ้าไม่ต้องการจะให้รู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด มากไปกว่าเท่าที่รู้อยู่ในขณะนั้น แล้วเขาก็ไม่พยายามเข้าใจความลี้ลับของชีวิต หรือศึกษาเรื่องความเป็นไปและเรื่องจิตใจเอาเสียเลย บุคคลสองจำพวกนี้ชื่อว่ามีความเห็นสุดโต่งทั้งสองทาง พวกนี้เมื่อมารู้ความจริงเข้าในภายหลัง ก็จะได้รับความประหลาดใจและตกใจ อย่างที่เรียกว่าเกือบจะต้องตายไปอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียว ภาวะความเป็นไปของพวกเราในโลกทิพย์นี้ไม่มีซับซ้อนและยุ่งเหยิง ดังเช่นภาวะของโลกมนุษย์นั่นเลย หลายต่อหลายอย่างมักกลายเป็นของง่าย เสียจนแทบคิดไม่ถึงว่าจะเป็นไปได้ถึงเพียงนั้น เพราะในที่นี้เราไม่ต้องผจญกับปัญหาต่างๆ ที่ทำให้ชาวโลกมนุษย์ ต้องประสบความอึดอัดขัดข้องและวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา เช่น ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องศาสนาและการเมือง ซึ่งได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่แก่โลกมนุษย์ ตลอดมาทุกยุคทุกสมัย จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ จริงอยู่ ข้าพเจ้าเองก็มิใช่ว่าจะมีความรู้ไปเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องที่เกี่ยวกับโลกทิพย์ ข้าพเจ้าได้เคยสนทนาวิสาสะ กับท่านผู้มาจากภูมิสูงขึ้นไปในบางครั้ง ซึ่งทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่า มีหลายอย่างหลายประการที่ทำให้ข้าพเจ้าห่างไกลจากท่านอย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย ดังเช่นในเรื่องอายุเป็นต้น ระยะเวลาที่ข้าพเจ้าได้เกิดมามีชีวิตอยู่ในโลกทิพย์นี้นั้น เมื่อเทียบกับท่านแล้วก็รู้สึกว่าเปรียบกันไม่ได้เลย นอกจากนั้น ท่านยังอธิบายเรื่องต่างๆให้ข้าพเจ้าฟังอีกหลายอย่างหลายประการ ซึ่งทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่า ท่านมีความรู้ลึกซึ้งกว่าข้าพเจ้ามากมายนัก ทั้งนี้กล่าวเฉพาะในส่วนที่ข้าพเจ้าพอจะมีสติปัญญาเข้าใจได้เท่านั้น แน่ละยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมาย ซึ่งระดับแห่งสติปัญญาของข้าพเจ้ายังไม่สูงพอที่จะเข้าใจได้ สิ่งเหล่านี้ข้าพเจ้าหรือผู้อื่นที่อยู่ในภูมิเดียวกันก็มีความพอใจที่จะรับเชื่อไว้ก่อน จนกว่าจะถึงวันหนึ่งที่จิตของเราจะประณีตสูงขึ้น จนถึงขนาดที่จะสามารถเข้าถึงความจริงอันสูงนั้นได้ ดอกไม้และดิน ต่อไปนี้เพื่อสนองความต้องการของชาวโลกมนุษย์ ผู้ใคร่ทราบความเป็นไปและสภาพของสิ่งต่างๆในโลกทิพย์โดยละเอียด ข้าพเจ้าจะนำเรื่องต่างๆสิ่งละอันพละน้อย เท่าที่เห็นว่าสมควรมาบรรยายให้ท่านได้ทราบเป็นลำดับไป เรื่องแรกที่สุดก็คือเรื่องดิน ถ้าโลกทิพย์มีจริงจะอยู่ที่ไหน ข้าพเจ้าก็ได้พยายามบรรยายให้ท่านได้ทราบไปแล้วตามกำลังความสามารถ ปัญหาที่ควรคิดต่อไปก็คือว่า เมื่อสมมติว่าเรายอมรับเชื่อกันแล้วว่าโลกทิพย์มีจริง มีที่ตั้งอยู่แห่งใดแห่งหนึ่งจริงแล้วเช่นนี้ ก็น่าจะคิดต่อไปว่า โลกทิพย์ดังกล่าวนี้ประกอบด้วยวัตถุธาตุอย่างใดบ้าง พื้นดินของโลกทิพย์นี้จะเป็นพื้นดินที่แข็งหรืออ่อน ผิดกันหรือเหมือนกันกับโลกมนุษย์สักแค่ไหน ก่อนที่จะบรรยายให้ท่านทราบถึงลักษณะของพื้นดินในโลกทิพย์ ต้องขอให้ท่านทั้งหลายเลิกคิดตามทัศนะของชาวโลกมนุษย์เสียก่อน ก่อนอื่นใคร่ขอบอกให้ท่านทราบว่า ในดินแดนเช่นนี้ไม่มีถนนเหมือนอย่างถนนของโลกมนุษย์ เรามีทางเดินกว้างขวางทั้งในเขตเมืองหรือนอกเมืองทั่วไปหมดทุกหนทุกแห่ง แต่ทางเหล่านี้ไม่ได้ปูลาดด้วยวัตถุที่แข็ง เพื่อทำให้ทนทานสามารถรับน้ำหนักของการจราจรด้วยยวดยานต่างๆได้ เหมือนดังที่เป็นอยู่ในโลกมนุษย์ เนื่องจากเราไม่มีการจราจรโดยยวดยานหนักๆเช่นนั้น ทางหรือถนนของเราจึงปูลาดด้วยหญ้าสีเขียวสดชื่นที่สุดและหนาแน่นที่สุด ตลอดเวลาที่เราเดินไปจะรู้สึกอ่อนนุ่ม เหมือนกับเดินไปบนพรมที่ดีที่สุดฉะนั้น นี่แหละคือลักษณะของถนนหรือทางเดินของเรา อันหนึ่ง หญ้าที่งอกปกคลุมพื้นถนนอยู่นั้นก็จะไม่งอกงามจนเกะกะแลดูน่าเกลียดไปได้เลย มันจะคงอยู่ในขนาดที่เหมือนกับว่าได้ถูกตกแต่งไว้เป็นอย่างดีด้วยเครื่องตัดหญ้าอยู่ตลอดเวลาฉะนั้น ในที่นี้ขอท่านอย่าได้เข้าใจว่าเป็นหญ้าเทียมเลยทีเดียว เพราะความจริงมันก็เป็นหญ้าที่มีชีวิตเช่นเดียวกับหญ้าในโลกมนุษย์นั้นเหมือนกัน ในบางแห่ง เมื่อไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ทางอันกว้างใหญ่เช่นนั้นเราก็มีทางขนาดย่อมไว้แทน และในบางแห่งเมื่อเรารู้สึกว่าการมีทางปูลาดด้วยหญ้าเช่นนั้นจะไม่เหมาะสมหรือไม่เข้ากับภูมิประเทศ เราก็มีทางชนิดอื่นตามความเหมาะสมเหมือนกัน ส่วนมากทางเช่นนี้ปูลาดด้วยวัตถุ ซึ่งเมื่อดูเผินๆก็อาจจะคล้ายๆกับหินดังเช่นในโลกมนุษย์ แต่โดยเนื้อหาแล้วก็มีคุณสมบัติเหนือกว่ากันมาก เพราะนอกจากจะมีสีสดใสกว่ากันแล้วยังไม่มีความหยาบกระด้างดังเช่นหินในเมืองมนุษย์อยู่เลย เมื่อเราเดินไปบนพื้นหินเช่นนี้จะรู้สึกว่ามีคุณสมบัติหยุ่นตัวได้อย่างประหลาด อันที่จริงข้าพเจ้าก็อยากจะอธิบายถึงความรู้สึกของเราให้มากกว่านี้ แต่ก็จนใจที่ไม่สามารถหาคำพูดบรรยายให้เห็นความจริงได้เหมือนกับที่ได้ไปรู้สึกมาด้วยตนเอง คุณสมบัติอีกประการหนึ่งของทางปูหินเหล่านี้ก็คือ ตลอดเวลานานเท่านานมันจะไม่ปรากฏมีฝุ่นละอองจับเป็นคราบหรือมีสีซีดลงไปกว่าเดิมเลย เมื่อเราเดินทางเข้าไปใกล้ภูมิที่สูงขึ้นไป คุณสมบัติของหินเช่นว่านี้จะปรากฏลักษณะพิเศษให้เห็นยิ่งขึ้นอีก คือแม้จะเป็นของแข็งเหมือนอย่างของแข็งทั้งหลายในโลกมนุษย์ก็ตาม แต่ก็จะปรากฏความอ่อนนุ่มต่อการสัมผัสมากขึ้น ตลอดจนสีสันวรรณะของมันก็จะสดใสเป็นเงางามยิ่งขึ้นทุกขณะ ในทางตรงข้าม เมื่อเราเดินไปสู่ภูมิต่ำใกล้เข้าไปทุกที หินเช่นนี้ก็จะเปลี่ยนลักษณะเป็นแข็งกระด้างและสีคล้ำลงทุกขณะเช่นเดียวกัน รอบๆบริเวณบ้านของเราก็มีสนามหญ้าแปลงดอกไม้และไม้ยืนต้นขึ้นอยู่ทั่วไป ทางเดินในสวนเหล่านี้ก็จะปูลาดด้วยหินดังที่ได้กล่าวมาแล้ว สำหรับดินเปล่าๆนั้นเราจะหาโอกาสเห็นได้น้อยเต็มที เมื่อมองจากหน้าต่างบ้านของข้าพเจ้าออกไป จะแลเห็นทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มและมีบ้านตั้งอยู่ห่างๆกัน ในระหว่างป่าละเมาะและสวนอันน่าเพลิดเพลินเจริญใจอย่างยิ่งนั้น ไม่ปรากฏว่ามีที่ไหนที่มีแต่ดินล้วนๆให้มองเห็นอยู่เลย ถ้าเช่นนั้นท่านอาจจะถามว่า เราไม่สามารถเห็นลักษณะของพื้นดินได้บ้างเลยหรืออย่างไร ขอตอบว่ามีเหมือนกัน แต่ลักษณะของมันแม้จะแตกต่างกันบ้างสุดแล้วแต่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม ก็มีคุณสมบัติประการหนึ่ง คือรู้สึกว่าจะไม่มีความชื้นอยู่ในก้อนดินเลย เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วปล่อยให้ร่วงลงไป ก็จะรู้สึกว่าร่วงออกไปจากมือเหมือนกับทรายแห้งๆเท่านั้น แต่เมื่อลงไปอยู่กับดินตามเดิมแล้วก็ดูปรากฏว่าเกาะกันแน่นดีไม่ร่วนเหมือนกับทรายแห้ง ดังเช่นที่ร่วงพลูออกไปจากมือนั่นเลย ส่วนสีก็มีแตกต่างกันตามพื้นที่ต่างๆกัน แต่เท่าที่เห็นมาก็ไม่ปรากฏว่ามีสีคล้ำหรือมัวอย่างดินในโลกมนุษย์เลย เท่าที่ข้าพเจ้าสังเกตมารู้สึกว่า สีของดินที่นี่ดูเหมือนจะผันแปรไปตามสีของหญ้าหรือดอกไม้ที่ขึ้นอยู่บนนั้นเสียมากกว่า ในเรื่องดอกไม้นี้ ปรากฏว่าจำนวนหรือสีสันของมันนั้นโลกมนุษย์ไม่มีทางที่จะมาเปรียบได้เลย ที่นี่มีดอกไม้นานาพันธุ์ แต่ละอย่างล้วนมีสีสันวรรณะสวยสดงดงามทั้งสิ้น บางอย่างก็เป็นชนิดเดียวกันกับที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ และบางอย่างก็มีอยู่เฉพาะในโลกทิพย์นี้เท่านั้น ทุกดอกอยู่ในสภาพที่บานสะพรั่งเต็มที่ และมันจะบานอยู่เช่นนั้นโดยไม่มีเหี่ยวแห้งหรือโรยรา ตราบใดที่เขายังไม่ต้องการให้มันเหี่ยวแห้งไป กลิ่นหอมของดอกไม้เหล่านี้ฟุ้งกระจายอยู่ในบรรยากาศโดยรอบ ทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องบำรุงกำลังแห่งดวงจิตของเราให้สดชื่นอยู่ตลอดเวลา ความรักและความชื่นชมของเราที่มีอยู่ต่อดอกไม้เหล่านี้นั่นเองที่สามารถรักษามันไว้ได้ตลอดเวลานานเท่านาน โดยไม่มีการเหี่ยวแห้งหรือเสื่อมสลายไป หากเราค่อยบรรจงกำดอกไม้นี้ไว้ในอุ้งมือ เราจะรู้สึกว่ามีพลังชนิดหนึ่งคล้ายๆกับกระแสแม่เหล็กไหลซ่านเข้าสู่ตัวเรา